สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะปิ้ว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 วันนี้เราจะมาทำ challenge ใช้ชีวิตเป็นสีเขียวแดงค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มา
ว้าว
ส Merry Christmas นะคะทุกคนค่ะวันนี้เราเข้าธีมไหม
เข้าธีมสิ
ใช่ทุกอย่างวันนี้ต้องเป็นสีเขียวแดงเท่านั้นดูจากชุดเราค่ะทุกคนค่ะทาดา
ตอนนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้ว
ว่า
ว่าไหนคน ไหนต้นคริสต์มาส
เหมือนกันอยู่นะเนี่ยนี่หูเราก็มีต้นคริสต์มาส
เอ้า
เอ้ยนี่เราเป็นกวางนะ
ไฮยา
นี่เล็บเราก็เขียวแดงนี่เป็นแตงโม
ไฮยา
โอ้กระเป๋าก็สีเขียว
โอ้โห
ทุกอย่างกางเกงในดูว่าสีเขียว
ไม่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 
อ๋อ ไหนๆวันนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วเราก็ต้องทำ challenge คริสต์มาสหน่อย
อ่ะฮะไหนเป็นยังไงจ๊ะ
มาเดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Merry Christmas ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตสีเขียวแดงกัน ก่อนที่เราจะกินอะไรนะคะทุกคนเราก็จะต้องเปลี่ยนฟันเราตื้อ ให้เป็นสีเขียวแดงค่ะเพราะว่าทุกอย่างก็เขียวแดงแล้วเหลือฟันน่ะ
อ๋อ แล้วทำไมต้องมาหาพี่ด้วย
เอ้าก็พี่อ่านเป็นหมอฟันไง
พี่ไม่ใช่หมอฟัน
แล้วพี่อ่านเป็นอะไร
พี่เป็นประธานบริษัททุยไม่ใช่
<laughs> มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนสียางให้เป็นสีเขียวแดงต้อนรับคริสต์มาสกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ตาดา นี่เปลี่ยนสียางเสร็จแล้วนะคะเราไปหาของกินที่เป็นสีเขียวแดงกันดีกว่าไป
จะไปหาของกินนะ
ใช่
พี่มีเตรียมให้อย่างหนึ่ง
เตรียมมาให้เขาด้วยเหรอ
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมหรอกมีในตู้เย็น
อะไรอะ
ไปเดี๋ยวจัดให้
Merry Christmas
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
give my heart ไหนคะของกินค่ะ
อ่ะ เหยือก
เหยือกเอามาทำอะไรคะ
อ่ะ
น้ำแดง
เทเลย สีเขียวมาแล้ว
มาฮะ พี่อัน
กินพร้อมกันก็กลายเป็นเขียวแดง
เมนูแรกแบบนี้เลยเหรอ
ชิมเลยจ้ะ
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
เธอกินเหมือนยาแก้ไอเลย
<laughs>
เหมือนมากดมดิ
นี่กินมาถึงเนี่ย
กินจริงนะรอยลิปสติก
กินน้อยอ่ะ
กินเยอะๆให้ดูหน่อย
มาโถ่เอ้ยจะยากตรงไหน
อ่ะ อ่ะกินให้ดู เธอ กลืนดิกลืนกลืนกลืน ไปหาของกินสีเขียวแดงที่กินได้ดีกว่าไปค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะทุกคนเรามาตามหาน้ำสีเขียวแดงที่นี่นะคะรับไม่ได้มากกับการกิน mix แบบเมื่อกี้ค่ะทุกคนค่ะเป็นการกินน้ำเขียวแดงที่แบบ <gasps> ทุกคนมีน้ำสีเขียวแดง แล้ววันนี้แบงค์ที่เราจะใช้ก็คือแค่สีเขียวกับสีแดงเท่านั้นค่ะทุกคนก็คือแบงค์100กับแบงค์20ใช้เฉพาะสีเขียวแดงเท่านั้นนี่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อมันคือไอติมเหรอคะอ้ายทุกคนคือไอติมค่ะทุกคนเราเข้าใจว่าเป็นน้ำเดี๋ยวไปหาที่นั่งกินละกันที่นั่งกินของเราต้องเป็นสีเขียวแดงเท่านั้นเราถึงจะนั่งไปค่ะ เอาแล้วเจอแล้วทุกคนเขียวแดง MK โลโก้ MK มีเขียวแดงแปลว่าข้างในก็ต้องมีเขียวแดงให้เรากินไปค่ะทุกคน สองที่ที่เดียวสองที่ ฉันมากับใครที่เดียวค่ะ เอาเป็นบะหมี่หยกหมูแดงค่ะ แล้วมีน้องอ่ะมานั่งกับเราด้วยที่เราบอกว่าสองที่เมื่อกี้ พูดเผื่อน้องค่ะทุกคนนี่น้องเขียวแดง มากับใครไม่รู้แต่ว่าที่รู้ไอติมละลายแล้วค่ะทุกคน ชาเขียวสตรอเบอรี่ เราต้องตักลงไปข้างใน โอเคหก หก โอ้ยน้องละลายหมดแล้วอะเดี๋ยวรีบกินก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนดูนี่ เรากินในที่เขียวแดงแล้วก็เมนูเขียวแดง เขียวแดงมากๆอันนี้มันสีเขียวอย่างเดียวไม่มีสีแดงไม่กินแล้วกันเขียวแดงมันต้องกินอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่มีสีเขียวแล้วก็มีสีแดง เดี๋ยวเรากินบะหมี่หมูแดงเสร็จนะคะเราจะไปหาของหวานค่ะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยมันยังไม่หวานพอเราอยากได้หวานกว่านี้อีกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องละลายหมดแล้วอะทุกคนค่ะ ก็เป็นน้ำได้อยู่นะ เป็นน้ำที่ข้นมาก เข้มข้นมากเราเจอร้านขนมสีเขียวแดงแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็สั่งไปแล้วด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรไปนะคะมาแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้คือน้ำที่เราสั่งมานะคะทุกคนนี่เขียวแดงนี่ โอ้ มันหอมใบมิ้นท์น่ะแต่เอาจริงๆว่าถ้าจะให้มันเขียวแดงจริงๆอ่ะทุกคนเราต้องกินสตรอเบอรี่คู่กับใบมิ้นท์อะไรนะ1 2 3 เฮ้ย ได้อยู่ มาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน ใหญ่มาก เป็นเครปนะคะ อุ้ยเดี๋ยวหายใจแรงไม่ได้นะทุกคนดูนี่ อันนี้คือเครปเย็นนะคะ มีถั่วแดง มีสตรอเบอรี่ มีชาเขียว อร่อย ทุกคนคะ อันนี้น้องคืออะไร พุดดิ้งชาเขียวแน่เลยอะ น้องคือพุดดิ้งชาเขียว เราเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่อ่านเขาไม่มีอ c เซสซอรี่อะไรเลยอ่ะวันคริสต์มาสทั้งทีก็ต้องตรงธีมป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อของสีเขียวแดงให้เขากันดีกว่าค่ะทุกคนคริสต์มาสทั้งทีไม่มีซันต้าได้ไงเนาะทุกคนเนาะอุ๊ยหรือซื้อชุดนี้ดี นี่เราจะให้พี่อ่านเป็น snowman ให้เรานะคะทุกคนอุ๊ยให้เป็นกวางด้วยดีกว่า ให้เป็นต้นคริสต์มาสให้ด้วยดีกว่า เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะคะแล้วก็ไปแปลงร่างให้พี่อั๋นกันค่ะทุกคนไปดูสิว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ ไปค่ะ นี่ก็คือพี่อั๋นที่แปลงโฉมแล้วค่ะทุกคนจะได้หยอกหยอก กลับมาหาพี่อั๋นแล้วค่ะทุกคนเราบอกว่าเราซื้อของมาฝากพี่อั๋น
เฮ้ย
ตาก่อนหลับตาหลับตา เขาอยากให้เธออ่ะเป็น snowman ให้เขา แล้วก็อยากให้เธอ เป็นกวางน้อยให้เขา แล้วก็อยากให้เธอ เป็นต้นคริสต์มาสให้เขาลืมตาค่ะ แตนตะแด
ฮะ
นี่ไงตรงธีมคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวพี่อั๋นก็จะพาเราไปกินข้าวในชุดนี้ค่ะ ถึงร้านอาหารแล้วค่ะทุกคน
มากินกับพี่ต้องกินหรูอยู่แล้ว
พี่อ่านพาเรามากินร้านอาหารญี่ปุ่น
พี่เตรียมไว้ให้แล้ว
เตรียมคือ
เตรียมเมนูสีเขียวแดง
เตรียมแล้ว
เรียบร้อย
สั่งยัง
เรียบร้อย
อ้าว สั่งแล้วด้วย
โทรมาสั่งเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันพิเศษมาก
ตอนนี้คือมีพี่อ่านสั่งให้
อำนวยความสะดวกทุกอย่าง
โอเคงั้นรอเขาอยู่ที่นี่นะ
ไปไหน
ไปฉี่
ไปฉี่
ปวดฉี่
อย่าพี่ฝากด้วยถุงหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวมานะ โอเค
<laughs> ทุกคนครับเมนูที่เราสั่งมาให้เนี่ยสีแดงอ่ะมาจากซูชิทูน่าแต่สีเขียวเนี่ยนี่มาจากวาซาบิ <laughs> ไม่รอดแน่นี่ทุกคนดูซูชิทูน่าใช่ไหมสีเขียว สีแดง ปับ เนียนกริบไม่รู้แน่นอนตายรอทุกคนรอ มานี่แล้วทุกคนเฮ้ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอันนะยังมีความสุขอันนะ
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไรซูชิมาแล้วเจ้ากวางน้อยสั่งซูชิมาให้แล้ว
เมื่อกี้ถ่ายอะไร
ก็ถ่ายว่าเดินเข้ามาแล้วไง นี่ซูชิสีแดงคู่กับน้ำชาเขียวสีเขียว
ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
วันนี้เขากินแดงเขียวในเมนูเดียวกัน
ได้นี่ก็ได้เหมือนกันเธอบอกไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ใช่
แต่เดี๋ยวเธอกินน่ะเธอจะรู้เลยว่าเธอกินซูชิเสร็จเธอต้องอยากได้น้ำชาเขียว
ทำไมอ่ะ
มันเข้ากัน
โอ้ นี่ กินไหม
ไม่เอาอะยังไม่หิว
อ้าปากทำไม
ยังไม่หิวยังไม่หิวกินก่อนเลย ปลาชั้นดีเป็นไง เอ้าเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร อยากได้น้ำชาเขียวยังเดี๋ยวไม่ได้ไงไม่ต้องไง บอกแล้วว่าน้ำชาเขียวมันเข้ากันมากๆกับเมนูนี้
นี่คือก้อนวาซาบิเหรอ
ใช่
เขาไม่ให้เธอใส่แล้ว วาซาบินี่ก็วาซาบิยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยเมื่อกี้เดี๋ยวขอปาดออกก่อนนี่มาดูมาดู ล้างน้ำออกก่อน เอ๊
<laughs> ด้วยความเสียดาย ก็ยังเผ็ดอยู่ดี ไปกินไอติมไป
ไอติมเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวพาไปกินไอติมไป พามากินไอติมแล้วครับเนี่ยน่ากินไหมล่ะ
น่ากินค่ะ โอ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะ
แล้วก็ไอติมสีเขียวแด
น่ารักอ่ะนี่ไงไฟอันเนี้ยสีแดง
ง เขาเรียกว่าช็อกโกแลตฟองน้ำ
ลองดู
<laughs>
ทุกคนเคยเปล่าอยากปีนขึ้นไปบนต้นคริสต์มาสอ่ะแบบเวลาที่เราไปเจอต้นคริสต์มาสสูงๆแล้วแบบอยากรู้ข้างบนมีของขวัญอะไรใช่ปะ
มันมีคนคิดอย่างนั้นจริงๆเหรออยากปีนเนี่ยนะ
ก็เผื่อข้างบนมีของขวัญดีๆไงเวลาต้นคริสต์มาสก็จะมีห้อยของขวัญ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันต้นสอยดาว ผิดต้นละผิดต้นละ
แหมรู้บ้านเกิดเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่ทุกคนเวลาสอยดาวเราก็อยากขึ้นยอดใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่คริสต์มาสจะไปทำอะไรที่สอยดาวละปะโท
<laughs> คือที่พูดอยากกินต้นคริสต์มาส
ก็งับดูสิ
เอ้ย
เฮ้ยต้นคริสต์มาสสกปรกนี่
ต้นคริสต์มาสสกปรกยังไง
มันเป็นโคลน
เขามีอันนี้ด้วยนี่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 เหมือนหิมะอ่ะเห็นปะ นี่แล้วก็ไอติมสีเขียว
ไอติมสีเขียว
ผสมกับแดงเอาเลยอ่ะ
เป็นเขียวแดง
กินแยกเหอะเปรี้ยวกับหวาน
<laughs> จุ่มช็อกโกแลตด้วยจุ่มช็อกโกแลตด้วย
มันเป็นเมนูเขาเรากินได้
ใช่
ใช่นี่ว้าว อร่อยอ่ะ แล้วก็มีอันนี้แท่งของขวัญ เธอเขาชอบต้นคริสต์มาสมากเลยอ่ะ
โอ้โหชอบจริง ดูจะชอบจริง เรารู้แหละว่าเธอชอบอะไรที่มันเป็นแท่งๆขึ้นมา แล้วก็เอาปากไปงับ เธอชอบต้นนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราพาไปดูต้นที่ใหญ่กว่านี้
มีใหญ่กว่านี้ด้วยเหรอ
โอ้ยขนาดไซส์แค่นี้ยังชอบเลย เจอใหญ่กว่านี้ไปสะดุ้งแน่นอน
จริงเหรอ
เดี๋ยวเราพาไปเลย ใหญ่จนลืมเลยแหละ โอ้
ไปค่ะไปเจอต้นคริสต์มาสยักษ์กันดีกว่า
เป็นไง ต้นใหญ่พอไหม
ต้นใหญ่มาก แล้วก็น่ารักด้วยแบบมีไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าแล้วเราไปเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องเรานะคะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อยู่กับช่องเราไปนานๆนะคะ เราจะสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย โฮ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 